สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะครับ วันนี้จะพามาดูอะไรเนี่ยบันไดนะบันไดเหล็ก เดี๋ยวดูนี่กันนะ ตรงนี้มีเปลี่ยนเป็นเพิ่ม1 step นะแต่เดิมมีแค่นี้เพิ่มเป็น1 step งั้น ตรงนี้ต้องคำนวณใหม่หมดนะ เดี๋ยวคำนวณยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน อันนี้ก็เดี๋ยวพาดูคร่าวๆเนาะลักษณะภายนอก ดูเหมือนมันจะไม่อยู่นะดูจากสายตา แต่ว่าพอทำแบบนี้แล้วปรากฏว่าขึ้นไปเหยียบไปยืนนะไม่ค่อยสั่นนะครับไม่ค่อยสั่นแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวผมต้องเสริมนะเสริมตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง 3.2 นี่แหละ4คูณ2นิ้วนะ 3.2 เสริมอีกเส้นหนึ่งนะก็จะทำให้หมดเรื่องของการสั่นแนวนี้นะแนวนี้ล่ะแนวนี้ไม่มีปัญหาเลยนะเพราะว่ามันออกแบบไปประมาณ50ค่อนข้างกว้างนะ ค่อนข้างกว้างนะ50แต่นี้เจ้าของมาเห็นโอ้ยทำไมบันไดไม่แคบจังเลยนะไม่ใช่นะเดี๋ยวเราใส่ปีกมาอีกนะปีกมาอีกเป็นรวมแล้ว120นะ120ก็จะกว้าง120ทีนี้ปัญหามันมีอีกนะ ปัญหามันมีอีกเดี๋ยวพาเดินดูก่อนนะ เดินลงไปนะ อันนี้เชื่อมแต้มเฉยๆนี่ยังไม่ได้เชื่อมเต็ม ปัญหาคือเขาอยากได้กว้างๆนะแต่มันไม่ได้นะเพราะฝั่งนี้ต้องเว้นพื้นที่ไว้ประมาณ15เซน ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เว้นพื้นที่ไว้ประมาณ15เซนครับเดี๋ยวพาไปดูข้างบนนะ มองลงมา อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับยังไม่เสร็จ <laughs> เดี๋ยวเราต้องทำปีกนะปีกออกมาเพื่อรับ ทีนี้เขาต้องการให้เป็น จะปูหินอ่อนอีกนะโอ้โหทำไงวะเนี่ย ก็เดี๋ยวผมก็ต้อง เอา smart board นะหรือ Viva Board เนี่ยปูก่อนนะให้มันหมดก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาเอาหินอ่อนมาแปะข้างบน นะครับก็จะเป็นบันไดหินนะส่วนข้างล่างนะข้างๆอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวเราก็หาวิธีนะตีปิดไปเลย นะคงต้องใช้ไม้อัดนี่แหละนะ ตีปิดแล้วก็ทาสี พ่นสีนะครับมันก็จะได้บันไดนะบันไดเหล็ก ลองดูนะครับดูจากตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่บันไดแค่นี้นะบันไดมันยาวมานี่นะแต่ว่านี่ทำ structure โครงสร้างก่อนนะก็เหยียบขึ้นมาแล้วก็โอเค นะเหยียบขึ้นมาแล้วก็โอเคอยู่นะครับทีนี้วิธีคำนวณนะทำไงเนี่ย ก็ต้องรู้ระยะนี้ก่อน ระยะนี้นะระยะนี้นะ ลงไปสุดถึงระยะนู่นนะเป็นแนวแกน x แล้วก็ จาก ตรงนู้นนะขึ้นมาถึงพื้นนี้เป็นระยะ y นะก็จะได้สามเหลี่ยมมุมฉากนะหลังจากนั้นก็คำนวณหา เขาเรียกอะไรอ่ะก็ใช้วิธี trial and error แหละนะคำนวณหาว่ามันควรจะเป็นกี่ขั้นแล้วลูกตั้งลูกนอนเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่บางทีคำนวณมาปุ๊บลูกตั้งมันได้22เงี้ยมันไม่ได้มันเกิน20มาตรฐานนะลูกนอน เหลือแค่24 22ยังไม่ได้มันแคบไปก็ต้องสัก26 29 30นะไปเลยนะ คือให้มันเหยียบเต็มเท้าแหละแต่นี่มันไม่เต็มหรอกเพราะว่ามันมีข้อจำกัดเรื่องระยะนี้นะ ระยะนี้มันมีข้อจำกัดนะครับมันได้แค่นี้ถ้ามันยาวกว่านี้นะมันก็จะได้ลูกนอนที่กว้างกว่านี้ได้นะครับ ส่วนความสูงก็มันก็ต้องสอดคล้องกันนะว่าจำนวนขั้นเท่าไหร่นะความสูงก็จำกัดอีกด้วยระยะนี้นะครับไปจนถึงนู่นนะครับระยะนู่น นะครับตัวนี้เป็นตัวที่เป็นข้อจำกัดในการคำนวณว่าจะได้ลูกตั้งลูกนอนเนี่ยสูงเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่นะ ลองดูนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีการเสริมแล้วก็ปูนะ ปูด้วยสมาร์ทบอร์ดหรือวีว่าบอร์ดนะครับเพื่อให้ เสร็จแล้วเนี่ยเป็นรูปร่างบันไดแล้วแล้วก็เดี๋ยวเอา หินอ่อนนะหรือว่าจะปูกระเบื้องอะไรก็มาแปะเอานะครับ ถ้างั้นคลิปนี้ก็เดี๋ยวยังไงดีลงไปดูข้างล่างอีกทีไหม ไม่อยากเดินลงไปละเสียว <laughs> ถ้างั้นก็ เดี๋ยวจบเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีคอมเมนต์มีคำถามนะมีความเห็นก็ ใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ ดูอีกนิดนึงนะ ปึ๊บอันนี้เกิดจากการ ทุบนะทุบพื้นลงไปครับ